ขั้นตอนการใช้เครื่องล้างจาน อุปกรณ์ประกอบด้วยดังนี้ หนึ่ง ผ้าขนหนู สอง น้ำยาล้างจาน สาม น้ำยาเคลือบแห้ง ขั้นตอนการปฏิบัติมีดังนี้ หนึ่ง เปิดสวิตช์หม้อต้มน้ำ สอง เปิดสวิตช์เครื่องล้างจาน ใช้เวลาในการวอร์มเครื่อง สามสิบ นาที โดยให้อุณหภูมิเครื่องอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า องศาเครื่องพร้อมใช้ สาม ตรวจเช็คสายยางน้ำยาล้างจาน และสายยางน้ำยาเคลือบแห้ง สี่ เมื่อเลิกใช้เครื่องล้างจาน ให้ปิดสวิตช์เครื่องล้างจาน และปิดสวิตช์หม้อต้มน้ำ ห้า เช็ดทำความสะอาดตัวเครื่องล้างจานด้วยผ้าขนหนู ข้อควรระวังมีดังนี้ หนึ่ง การล้างช้อนและส้อมควรใส่ในแหลกได้ไม่เกินเศษหนึ่งส่วนสองของแหลก เพราะหากใส่มากเกินไป จะทำให้ช้อนและส้อมติดค้างในเครื่องจะเป็นสาเหตุให้เครื่องล้างจานเสียหายได้ สอง จานถ้วยใส่ในแหลกได้ไม่เกิน ยี่สิบ ใบต่อแหลก